เริ่มต้นในส่วนของรัฐบาลไทยก่อน
เออ
แหมเมื่อวานนี้เนี่ยผมเพิ่งเห็นว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ประชุมกันแล้วเลิกดึกนะ
ครับ
เลิกค่ำออกมาแถลงกันตอนเขาเรียกว่าตะวันตกดินไปแล้วอะ
คือโดยปกติจะบอกว่าเวลาทำงานเวลาราชการจะไม่ค่อยไหลออกมาหลังเวลาราชการเท่าไหร่
ครับ ใช่ ตั้งแต่ยุคพลเอกประยุทธ์แล้วนะนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีเลยที่นอกเวลาราชการก็ออกมาแถลง
ฮะ ครับ
แล้วสิ่งที่เราได้รับนี่เขาบอกเป็นยาแรง
ฮะ
ยาแรง
คือยาแรงแบบ <laughs> แต่เห็นปุ๊บ
<laughs>
เอาตั้งแต่คณะกรรมการก่อนนะไอ้เรื่องการปราบอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยอย่างที่บอกไปหลายคนบอกว่าตั้งแต่ชุดนโยบายอ่ะ
ครับ อืม
โอ้โหนี่คือคณะรัฐมนตรีครึ่งคณะหรือเปล่าอ่ะคือจริงๆถ้าเกิดมันจะเยอะขนาดนี้เนี่ย ท่านเอาไปประชุมครม.แล้วก็มีประชุมเสริมยังได้เลยแต่พอตอนออกมาปุ๊บโอ้โหนี่มันออกมานู่นนี่นั่นแต่มันมีทั้งยาแรงมีทั้งคนจะมานั่งเป็นคณะทำงาน
อืม ครับ
มีทั้งข่าวว่าไอ้ยาแรงเนี่ยแก้ปัญหาได้จริงหรือเปล่ามันตรงโรคมันถูกจุดไหม
ซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากประชุมเสร็จสิ้นก็ออกมาแถลงข่าวที่ตึกสันติไมตรีนะครับโดยท่านนายกรัฐมนตรีก็ออกมาให้สัมภาษณ์ครับว่าการประชุมนี้เป็นการประชุมเกี่ยวกับมาตรการในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับและอาชญากรรมทางไซเบอร์ประเด็นสำคัญก็คือที่บอกว่ายาแรงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดไฟและตัดอินเทอร์เน็ตฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จุดที่มันเป็นชายแดนไทยกัมพูชาตรงข้ามกับเมืองปอยเปตนะ เป็นการตัดไฟ นะครับลองฟังทางคุณอนุทินหน่อยนะครับว่ามาตรการที่ออกมา จากในส่วนของคณะกรรมการซุปเปอร์บอร์ดชุดนี้เป็นยังไงบ้าง
มันอยู่ ทั่วไปแต่ว่า ฐานหลักก็ยังอยู่ อีกฝั่งหนึ่งอยู่นะครับ วันนี้ทางเลขา กสทช.ก็ยืนยันว่าสัญญาณต่างๆที่ส่งไปฝั่งนู้นเนี่ย นะครับในทางตรงเนี่ยปิดหมดแล้ว ส่วนเขาจะไปอ้อมหรือไปเอาสัญญาณโรมมิ่งที่ไหนมาใช้ไอ้ตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง ที่เราก็ต้องขอความร่วมมือกับประเทศต้นทางในกรณีนี้เราก็คงต้องแจ้งทางกัมพูชาเพราะซึ่งก็เป็นหนึ่งในเงื่อนไข ในการ พูดเรื่อง สันติภาพนะครับว่าเขาจะต้องดำเนินการ1 ใน 4 เงื่อนไข ดำเนินการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างเป็น รูปธรรม
นี่ฮะก็บอกว่าทางกสทช.ยืนยันว่าสัญญาณต่างๆที่ส่งไปฝั่งโน้นในทางตรงปิดหมดแล้วแต่เหมือนจะไปทางอ้อมนำสัญญาณโรมมิ่งที่ไหนมาใช้เป็นอีกประเด็นหนึ่งก็ต้องขอความร่วมมือจากประเทศต้นทางและต้องแจ้งกัมพูชาซึ่งเป็นเงื่อนไขที่จะต้องพูดคุยกันนะครับส่วนเรื่องของให้สมช.
ฮะ
ยืนยันว่าจะตัดหรือปิดสัญญาณหรือไม่นะฮะเรื่องของพลังงานและไฟให้หน่วยงานต้นสังกัดสามารถดำเนินการหยุดให้บริการหรือหยุดให้การสนับสนุนหรือหยุด supply ของสิ่งที่จะไปทำให้คนผิดกฎหมายได้ทันทีเพราะมีมติคลุมเรื่องนี้เอาไว้แล้วซึ่งถือเป็นยาแรงและสั่งให้ตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยไม่ต้องรอถ้าเป็นการทำให้เป็นการสนับสนุนก็สามารถตัดได้เลยไม่ต้องรอประชุมสมช.โดยในพื้นที่หลักๆก็คือฝั่งขวาของตามแนวชายแดนเนี่ยเริ่มต้นก่อน
อืม
คุณผู้ชม สงสัยและงงเหมือนกันหรือไม่ว่าการตัดไฟและตัดอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะโฆษก รัฐบาลก็ออกมาพูดต่อ นะครับว่าการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้มีการตัดสัญญาณที่ส่งไปยังเมืองปอยเปตประเทศกัมพูชารวมถึงฝั่งเมียนมาซึ่งมีการร้องเรียนเรื่องสแกมเมอร์นายกก็สอบถามเลขาสมช.ถึงสาเหตุว่าทำไมถึงตัดล่าช้าในครั้งที่แล้วล่ะ แล้วครั้งที่แล้ว
ฮะ
การตัดไฟตัดเน็ตนี่ใครเป็นคนไปกดปุ่มนะฮะ
เอ๊ะตอนนั้นกระทรวงไหนนะ
กระทรวงมหาดไทยฮะ
ใครนั่งนะตอนนั้น
ก็คุณอนุทินชาญวีรกูลนะผมก็เลยงงว่าท่านถามอีกรอบหนึ่งแล้วก็บอกว่ามติครั้งนั้นยังมีผลให้ดำเนินการต่อเนื่องจนนำมาสู่การใช้มติเดิมคลุมเรื่องการตัดไฟและตัดเน็ตฮะ
อ๋อครับครับ
หลายคนติดตามข่าวเนี่ยถึงขั้นงง
ฮะ
ว่านี่เรามีปัญหากับกัมพูชามาตั้งนานเรายังไม่ได้ตัดเน็ตตัดไฟเขาเลยเหรอ
ครับ
นี่เพิ่งจะมาเริ่มตัดตอนนี้เนี่ยนะ
โอ้โห
โอ้โห
คือมันมีอยู่ในบางประเด็นเนี่ยที่ผมก็ยังสงสัยอยู่เนี่ยนะครับจริงๆมันมีเรื่อง7นักการเมืองก่อนนะ
ครับ
นี่เดี๋ยวลองดูไหมเพราะว่าหลายคนถามเหลือเกินแม้กระทั่งเกาหลีใต้เนี่ยสถานทูตเขาออกมาประกาศแล้วว่าไม่มีเนี่ยนะยังมีคนมาถามผมเลยขอชื่อบ้างได้ไหม7คนมีใครบ้าง
นายกก็ถามบอกว่าถ้ารู้ชื่อเปิดออกมา
บอกเลยแล้วข้อมูลมาจะได้มาช่วยกันแก้ปัญหาเดี๋ยวลองไปฟังแล้วอีกรอบนึงก่อน
อย่างเมื่อวานผมก็นั่งรอว่าเมื่อไหร่รายชื่อจะมาต้นตอของข่าวคราวนี้ก็กลายเป็นการปฏิเสธพอปฏิเสธปุ๊บเราก็ต้องถือว่า ตรงนั้น เป็นข่าวที่ ไม่จริงแล้วก็ทางการของต่างประเทศเองโดยสถานเอกอัครราชทูตก็เป็นคนออกมาปฏิเสธ เราก็เฝ้าระวังไว้แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้ามันมีข้อมูลหรือมันมีหลักฐาน มีเส้นทางการเงินเนี่ยนะครับเรามีทั้งปปง. มีทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาคอยติดตามเรื่องนี้อยู่แล้วเอาเป็นว่าผมแค่บอกว่าผมยืนยันว่า ผมไม่ดูว่าชื่ออะไรตำแหน่งอะไรถ้าพฤติกรรม นะครับ มันเข้าข่ายการกระทำผิดอย่างชัดเจนแล้วถ้ามีหลักฐาน ของการกระทำผิดขึ้นมาเนี่ยนะครับไม่ดูชื่อครับนะครับใครก็ผิดแล้วก็ต้องดำเนินการ
นี่คือนึกถึงที่ท่านนายกพูดวันก่อนเลยนะอะไรนะแผนปราบแก๊งอาชญากรรมออนไลน์แก๊งสแกมเมอร์บอกเดี๋ยวก็รู้สิ แล้วผมดูบรรยากาศการประชุมก็เลยโอ้โห
ครับ
มันต้องเป็นแบบลับมากแน่นอนอ่ะ
ก็เลยไม่ได้รู้อะไรกันเลยใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของมาตรการที่บอกว่ายาแรงเนี่ยจริงๆในมุมประชาชนก็ไม่ได้รู้สึกว่าแรงขนาดนั้นนะเพราะว่าจริงๆมันก็ควรจะต้องทำตั้งนานแล้วเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้ไทยเนี่ยร่ำว่าจะตัดไฟ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ
พอเราพูดในประเทศปุ๊บ ความเป็นฮุนเซนก็บอกว่าไม่ต้องตัดผม
เดี๋ยวผมตัดเอง
ผมตัดตัวเอง
ตัดไปกี่ที่อ่ะ
เขาตัดตัวเองไปเนี่ยก็คือเขาบอกทุกที่แหละที่ใช้จากไทยนะเขาตัดไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้ว
ครับ
ตั้งแต่มีปัญหากันแรกๆของไทยเราก็ยังไม่ตัดเขา
ครับ
แล้วมีหนำซ้ำ การไฟฟ้านะครับฝ่ายผลิตแล้วก็การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแถวนั้นนะก็ยังบอกว่าอ๋อเขาตัดใช่ไหมแต่เรายังส่งไปอยู่ที่ว่าเขาจะดึงไปใช้ไหมแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะโทรไปสอบถามเขานะว่าเขาใช้ไฟเราหรือเปล่า
ครับ หรือเปล่า แล้วทำไมไม่ตัดซะเลยล่ะคือเหมือนว่าเปิดหัวก๊อก
ใช่
แล้วถามว่าสายยางมันต่ออยู่ใช่ไหมอยู่ๆจะไปถามว่าเอ้ยน้ำยังไหลปลายสายยางหรือเปล่าคนไทยก็งงทำไมไม่ปิดหัวก๊อก
เขาก็บอกว่าอ๋อมันมีสัญญาร่วมกันเป็นสัญญารัฐกับรัฐนี่เราต้องทำสัญญากับรัฐแบบนี้เหรอ
ฮะ โอ้ ฮะ
ซึ่งมี8สัญญาใน4จังหวัดนะครับ
ครับ
ปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการตัดเนี่ยนายกเพิ่งจะบอกว่าจะตัดนะยังส่งผ่านก๊อกไปเรื่อยๆแต่ฝ่ายนู้นไม่ได้เปิดใช้หรอก
ครับ
แล้วก็มาพูดกับตัวเองแล้วก็คนในประเทศว่าอ๋อแบบนี้มันเป็นข้อดีของเรานะ
ครับ
1เราไม่ต้องบอกเลิกสัญญาเดี๋ยวมันจะมีค่านู่นค่านี่2เรายังเรียกเก็บไฟเขาได้ตลอด เรียกค่าไฟอ่ะเรียกเก็บค่าไฟได้ตลอดเวลา
ครับ
เฮ้ยคนไทยไม่ได้อยากได้ค่าไฟขนาดนั้นนะอยากได้เห็นมาตรการที่ชัดเจนในการตัดไฟซึ่งเพิ่งมารู้ความจริงเอาวันนี้เองฮะว่ายังไม่ได้มีการตัดไฟ
แล้วคือเขาบอกว่าจริงๆที่ตัดไปเนี่ยนะกัมพูชาถึงจะแกร่งกร้าวเหลือเกินว่าจะตัดสุดท้ายเนี่ยมันก็ตัดแค่บางพื้นที่
ครับ
ก็ยังบางที่ก็ยังไหลอยู่ก็เลยงงว่าการประชุมมันต้องลับขนาดนั้นเลยเหรอแล้วมันยังมีจริงข่าวนายกนี่มันน่าสนใจหลายเรื่องนะบอกมีแก๊งสแกมเมอร์มาตั้งสำนักงานในกรุงเทพกันแล้วเป็นยังไงนายกบอกเท่าที่ทราบมีอยู่ทั่วไปมีอยู่ทั่วไป
เอาแล้วท่านทราบเหรอฮะ
แต่ฐานหลักอยู่อีกฝั่ง ก็จับเลยไหมครับถ้าเกิดมีอยู่หรือมีอยู่ทั่วไปในภูมิภาคหรือเปล่าผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้คำว่ามีอยู่ทั่วไปเนี่ยอยู่ทั่วไปในกรุงเทพหรืออยู่ทั่วไปในภูมิภาคแล้วจะเอายังไงดีเพราะตอนนี้กัมพูชาเสียหายหนักกับเรื่องนี้เดี๋ยวจะมีบอกอีกเดี๋ยวจะมีเล่าอีกนะว่าก่อนที่เขาจะโดนหลอกไปเมียนมาไปกัมพูชา ส่วนใหญ่ต้องมาผ่านไทยก่อน
เพราะว่าสนามบินอะไรเนี่ยการเดินทางจากประเทศต้นทางเขาอะ
มันสะดวก
มันต้องมา drop ที่เราอะ
พอมา drop ที่เราปุ๊บกลายเป็นข่าวถูกลักพาตัวที่ไทยมาโดนหลอกที่ไทยซึ่งจริงๆไทยไม่ใช่ปลายทาง